อ่าสังเกตดูนะครับฟันเลื่อยเนี่ยมันจะดึงเข้าหาตัวไม่ใช่ออกไปข้างหน้า นะครับ อ่านี่คือหลักฐานยืนยันชั้นดีเลยเนาะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับช่องสาระงานช่างกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าผมเจอคลิปหลายคลิปมากนะครับ ที่สอนเกี่ยวกับการใส่ใบเลื่อย อ่าตัดเหล็กตัดท่อพวกนี้นะครับหลายช่องมากนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องที่มีผู้ติดตาม หลักแสนหลักล้านเนาะแล้วก็ชอบสอนแบบผิดๆนะครับชอบสอนแบบผิดๆ เกือบทุกช่องเนาะที่ผมเข้าไปศึกษาดู ถามว่าทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาสาธิต แบบเปล่าๆเนาะ วันนี้ผมมีเอกสารหลักฐานมายืนยัน ว่าคลิปที่ผมไปศึกษามาเนี่ยไปดูหลายๆช่องมาเนี่ย สอนใส่ใบเลื่อยแบบผิดๆมาโดยตลอดนะครับและวันนี้เนี่ย ผมจะมาสอน การใส่แบบถูกวิธีนะครับและใส่ยังไงให้ถูกวิธีนะครับและมีหลักฐานมายืนยันด้วยไม่ได้มาสอนมือเปล่าเนาะ โอเคก่อนอื่นเลย สำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับให้สังเกต ฟันเลื่อยนะครับซึ่งฟันเลื่อยเนี่ย จะมีตัวหนังสืออยู่ด้านหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่เห็นแล้วเนาะ วิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับซึ่งหลายช่องหลายทางที่ผมเห็นเนี่ย สอนโดยการเอาฟันเลื่อยเนี่ยอยู่ข้างหน้าคือข้างหน้าทางนี้ไปทางนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการสอนที่ผิดผิดมากด้วยนะครับ จริงๆแล้วการใส่ที่ถูกวิธีคือเราต้อง อ่า เอาฟันเลื่อยนะครับฟันเลื่อย เข้าหาตัวนะครับซึ่งถามว่าทำไมต้องเข้าหาตัว อ่าเราต้องนึกสภาพนะครับเวลาเรา อ่าเลื่อยแล้วก็ดึงถอยหลังเนาะมันจะมีแรงเยอะกว่าดันไปข้างหน้าใช่ไหมเราต้องนึกถึงจุดนี้นะครับซึ่งหลายช่องมากที่ผมไปศึกษาดูแล้วก็ไป อ่า ไปเช็คดูเนาะ สอนแบบผิดๆคือชอบสอนให้เอาใบเลื่อยฟันเลื่อยเนี่ยไปข้างหน้านะครับซึ่งเป็นการสอนที่ผิดนะครับ ซึ่งวิธีการใส่ที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องใส่โดยการเอาฟันเลื่อยเนี่ยเข้าหาตัวเนาะคืออย่างนี้ เนาะ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดปากเปล่าๆอย่างที่ผมบอกผมมีหลักฐานมายืนยันว่าใส่แบบนี้จริง นะครับ โอเคหลักฐานที่ว่าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะ โอเคอย่างที่ผมบอกเนาะวิธีการใส่ใบเลื่อยที่ถูกต้องคือเราต้องเอาฟันเลื่อยเนี่ยเข้าหาตัวไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ไปข้างหน้านะครับ โอเคเอกสารที่ผมมายืนยันวันนี้ เนี่ยให้เราสังเกตตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลื่อยอ่าที่ใช้ควบคู่กับเลื่อยแบตนะครับซึ่งจะเป็นตัวนี้ เนาะซึ่งจะเป็นตัวนี้ อ่ามันจะควบคู่กันอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลื่อยแบบที่บริษัทผลิตมานะครับ และให้เราทำการสังเกตฟันเลื่อยนะครับ สังเกตฟันเลื่อยเนาะ ฟันเลื่อยเนี่ยเราสังเกตได้ว่ามันดึงเข้าหาตัวนะครับ ใช่ไหมเราสังเกตฟันเลื่อยดีๆเนาะ อ่าสังเกตดูนะครับ ฟันเลื่อยเนี่ยมันจะดึงเข้าหาตัว ไม่ใช่ออกไปข้างหน้า นะครับ อ่านี่คือหลักฐานยืนยันชั้นดีเลยเนาะ ถ้า อ่าถ้ามันผิดพลาดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ บริษัทเนาะ เห็นนะ อันนี้คือหลักฐานยืนยันนะครับ ว่าวิธีการใส่ฟันเลื่อยตัดเหล็กพวกนี้เนี่ยที่ถูกวิธีเนี่ยเราต้องใส่ฟันถอยหลังมาไม่ใช่เดินหน้านะครับ อ่าก็ขอฝากถึง หลายๆคนนะครับที่ยังไม่รู้อ่าก็ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์ความรู้ตรงนี้เนี่ย อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กันนิดนึงนะครับ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับผมขอกล่าวไว้นิดนึงเนาะผมไม่ได้มา อ่าไม่ได้ตั้งใจมา บอกว่าช่องไหนสอนผิดช่องไหนสอนถูกนะครับ แค่มาแก้ไขข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ถ้า คลิปที่สอนไปนี้ มีข้อผิดพลาด หรือว่ามีคำชี้แนะอะไรก็สามารถเม้น อ่าที่ใต้คลิปนี้กันได้นะครับ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ แล้วเราเจอกัน อี พี ถัดไปครับผม